สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซลาร์เซลล์ครับผมเอาสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับผมเจอผมก็เจอเกี่ยวการเจาะบ่อบาดาลนะครับผมวันนี้ก็วันที่ 23 นะครับผมตุลาคม 2515 นะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมวันนี้เดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลให้กับทาง FC นะครับผมไว้ใจทีมงานเรานะครับผมให้มาขุดเจาะบาดาลให้นะครับผมพร้อมกับการติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับผมแล้วก็เดินระบบท่อให้ด้วยนะครับผมเดินท่อมินิสปริงเกอร์เดินสายน้ำหยดนะครับผมแล้วก็ไว้รดต้นไม้แกนะครับผมเพราะว่าเจ้าของแกไม่ค่อยมีเวลามานะครับผมกลัวต้นไม้ตายนะครับเลยมาเจาะบ่อบาดาลแล้วก็เดินน้ำหยดนะครับผมเดินไว้รดต้นไม้ให้แกเรียบร้อยเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับผมหลายๆคนบ่นคิดถึงเยอะเลยอำนาจโซลาร์เซลล์ไม่ค่อยลงคลิปเลยนะครับผมพอดีช่วงที่ผ่านมาฝนตกนะครับผมไม่มีงานไม่มีใครจ้างนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีงานนะครับผมเลยไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับผมวันนี้มีงานละนะครับผมมีเวลาลงคลิปไปดูนะครับผมอันนี้ก็ขุดบาดาลลงไปที่ความลึกอยู่ที่ 33 เมตรนะครับผมท่อ 6 นิ้วนะครับผมปั๊มที่ลงไปเป็นปั๊ม1แรงนะครับผมใช้แผ่นโซลาร์เซลล์3แผ่นแผ่นเราจะไว้บนด้านหลังคานู้นนะครับผมนู่นข้างบนนู่น อย่างจุดประสงค์หลักๆของเจ้าของแกเลยนะครับผมแกอยู่กรุงเทพนะครับผมจะมีที่อยู่ทางปราจีนบุรีนะครับไม่ค่อยมีเวลามานะครับผมแล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะนะครับผมต้องการจะรดน้ำต้นไม้โดยที่เจ้าของไม่ต้องเปิดปิดนะครับผมนี่ เราก็เดินสาย PE ให้เลยนะครับเดินสายน้ำหยดไว้ตามต้นไม้ทั่วไปนะครับทั่วสวนให้นะครับผม นี่เดี๋ยวพาเดินชมน้ำหยดก่อนนะครับผม อย่างโซลาร์เซลล์3แผงนี่ก็อัดสายน้ำหยดได้หลายสายนะในต้นไม้ประมาณ50ต้นนะครับผมก็หยดแบบแรงๆนะครับผมนี่ นะครับหยดทุกต้นนะครับผมนี่บริเวณให้ทั่วไปนะครับผมนี่ตรงนี้หยดทุกต้นต่อไปอนาคตนะครับผมเจ้าของไม่อยู่ก็ไม่ต้องกลัวต้นไม้ตายแล้วนะครับผมก็เปิดทิ้งไว้เลยมีแดดมันก็ทำงานไม่มีแดดก็หยุดของมันนะโซลาร์เซลล์นะครับผม อันนี้ช่างก็กำลังจะรดต้นไม้เจ้าของแกด้วยนะสับปะรดสีนะครับผมสวยเลยนะครับผมนี่ ตอนนี้เราก็เจาะเสร็จสับติดตั้งปั๊มให้เรียบร้อยนะครับผมเอาหลายๆคนคงอยากรู้ราคาละนะครับผมอำนาจโซลาร์เซลล์เจาะบ่อบาดาลบ่อละเท่าไหร่นะครับผมโทรมาสอบถามได้นะครับผมบ่อบาดาลแต่ละพื้นที่ราคาไม่เหมือนกันความยากง่ายแตกต่างกันไปนะครับผมคุยดีผมก็เจาะถูกคุยไม่ดีผมก็เจาะแพงนะอย่างเจ้านี้คุยถูกใจนะครับผม คุยอัธยาศัยดีคุยไพเราะเพราะพริ้งนะครับคุยหวานหูผมก็เจาะราคากันเองนะแต่ไม่ขอบอกราคาแล้วกันว่ากี่บาทนะครับผมเดี๋ยวชาวบ้านจะต้องได้ยินโอ้แพงแท้ไว้แก อย่างช่วงนี้เข้าสู่ฤดูกาลหน้าแล้งนะครับผม FC คนไหนอยากขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับผมจองคิวทักหาได้นะครับผมช่วงนี้เดินสายทั่วประเทศไทยนะครับผมรถเจาะตีนตะขาบเจาะลึกได้300 เมตรนะครับผม ช่วงนี้เสร็จจากที่นี่ต่อก็จะเดินทางไปที่กำแพงเพชรนะครับผมอำเภอพากาต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมเดินทางไปขุดเจาะให้กับทาง FC นะครับผม อันนี้ช่างก็รดต้นไม้ให้แกไปเลยสับปะรดสีเดี๋ยวพาชมสับปะรดสีหน่อยสวยเลยนะครับเนี่ยนะครับผมแสดงว่าเจ้าของนี่น่ารักมากนะครับผมเจ้าของสวยงามเจ้าของก็ต้องสวยนะครับเนี่ย ยังไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของนะครับเนี่ย แต่รู้เลยว่าเจ้าของต้องสวยแน่นอนเพราะว่าต้นไม้แกปลูกไว้มันก็สวยนะครับผม นี่น่ารักสวยทุกต้นนะเจ้าของก็ใจดีคุยดีผมก็ทำให้ฟรีนะอย่างเดินระบบปั๊มน้ำเนี่ยผมเดินให้ฟรีเลยนะครับเนี่ยเจ้าของขอแรงผมเดินให้ฟรีเลยไปซื้อของมาทำให้เองด้วยนะครับผมจะคิดตังค์กับเจ้าของนะครับผมคุยดีผมก็คุยง่ายนะคุยยากผมก็คุยยากนะครับผมโซลาร์เซลล์เจาะบ่อบาดาลนะครับผม063นะครับผม0075148สวัสดีครับผม